เดี๋ยวขยับนิดนึงนะคะ สักครู่นะคะสักครู่นะ นิดนึงขยับนิดนึง
แอนครับชื่องาน Tatler Best
นะ น้องไปไหน อ่าแอนค่ะ วันนี้มาร่วมงานกับ Tatler Best Award เป็นยังไงบ้างคะ
วันนี้แอนมาร่วมงานกับ Tatler Best Awards นะคะ เป็นเกียรติมากเลยที่ได้มาร่วมงานครั้งนี้นะคะ แล้วก็อยากแสดงความยินดีกับทุกทุกประเทศที่ได้รางวัล แล้วก็ทุกประเทศที่ได้ตำแหน่งด้วยนะคะ การที่เป็น Best in Asia คือแบบสุดยอดมาก ๆ เลยเป็น Soft Power ของทุกประเทศที่ได้ประสบความสำเร็จ แล้วก็ได้โชว์ไปทั่วโลกว่า the best is also in Asia
ส่วนตัวของแอนแล้วไลฟ์สไตล์การทานอาหารเป็นยังไงบ้างคะ
ส่วนมากสำหรับแอนนะคะไลฟ์สไตล์คือแบบชอบแบบบ้านๆชอบแบบ local local แบบ in a special way แบบ fusion บ้าง แต่ว่าส่วนมากคืออาหารไทยสำหรับแอนแล้วก็การแบบเอาของใหม่กับของเก่ามาผสมกัน แล้วมาทำอะไรที่แบบสุดยอดไปในตัวของมันเอง
อยากให้ฝากหน่อยค่ะ แล้วก็แสดงความยินดีกับหลาย ๆ ร้านที่ได้เข้ารอบรับรางวัลกับทาง Best ของทาง Tatler ด้วย
ค่ะขอแสดงความยินดีกับทุกทุกแบรนด์แล้วก็ทุกเชฟแล้วก็ทุกประเทศนะคะ ที่ได้รับตำแหน่งของ Tatler Best Awards นะคะ แล้วก็หวังว่าจะได้มีโอกาสมาชิมทุกที่ แล้วก็ congratulations to Tatler Best Awards
วันนี้เป็นไงคะลุคการแต่งกาย
วันนี้นะคะแอนโทเนียมาแบบน้อยแต่มาก <laughs> มาใส่เครื่องประดับของมาวาดนะคะ แล้วก็ชุดของคาวาลามาแบบไทยบ้างฟิวชั่นเอ่อแต่ว่า small gold gown and in diamonds ค่ะ
อ่าแรงบันดาลใจค่ะ จากลุคนี้จากลุคนี้ส่งต่อยังไงบ้างคะแรงบันดาลใจจากลุค
แรงบันดาลใจของชุดนี้นะคะ จริงๆ แอนอยากได้อะไรที่ไม่ได้ไม่ได้ตะโกนมาก
ก็ตะโกนอยู่
<laughs> แต่ว่ายังยังยังมีอะไรอยู่ใช่ค่ะ แล้วก็มีความเป็นไทย มีความเป็น
ค่ะ
elegant ด้วยค่ะ
ส่วนตัวแล้วในเรื่องของความเพชรความอะไรวันนี้เป็นยังไงบ้างคะมูลค่า มูลค่าของเพชรของอะไรเป็นยังไงบ้างคะมูลค่า
มูลค่าของแบรนด์เยอะค่ะ <laughs> ค่ะก็เครื่องเพชรของมาวาค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณทางมาวาด้วยที่ให้แอนได้ใส่สร้อยคอแล้วก็แหวนกับเอ่อ bracelet ด้วยค่ะ
ผลงานต่อไปจะเป็นยังไงบ้างคะ จะได้เห็นแอนทำอะไรใหม่ๆไหมในปีนี้แล้วก็ปีหน้า
ก็จริงๆมีโปรเจกต์แต่ว่าแอนยังแอนยังบอกไม่ได้ค่ะ แต่ว่าขอให้ทุกคนติดตามผลงานของแอนนะคะ ทาง ไอ จี Facebook ด้วยค่ะ
แย้มๆได้ไหมคะว่าเป็นประมาณไหนเกี่ยวกับอะไร
มันเป็นอะไรที่แปลกๆ แปลกๆ ใหม่ๆ ที่ test ความกล้าหาญความพยายามของแอนแล้วก็หวังว่าแอนจะทำได้ดี แล้วก็เป็นตัวแทนของประเทศไทยอีกรอบ
อย่างแฟนๆที่เขาคาดหวังว่าอยากเห็นแอนทำอะไรใหม่ๆ แปลกๆจากต่างจากเดิมก็คือได้เห็นแน่
ใช่ค่ะ จะเป็นอะไรที่ก็แปลกสำหรับแอนด้วยค่ะ แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ อืมออกนอกกรอบค่ะ ออกนอกกรอบ
ๆแต่หลายคนคาดหวังว่าอยากเห็นแอนเล่นละคร
ค่ะแอนแอนก็อยากเล่นละครบ้างค่ะซีรีส์หรืออะไรก็ได้ค่ะก็ถ้ามีค่ายไหนอยากอยากเรียกแอนไปไปลองดูแอนพร้อมค่ะ
เร็วๆนี้มีโอกาสจะได้เห็นประมาณนี้ไหมคะ
แอนคิดว่าในในเรื่องของละครอาจจะยังแต่ว่าอาจจะในเรื่องของการร้องเพลงอาจจะมากว่า
อ่าถ้าสมมติว่ามีโอกาสในเรื่องของละครเราอยากรับบทประมาณไหน
จริงๆแอนแอนอยากแอนไม่ได้ไม่ได้อยากจะเลือกแต่ว่าแอนชอบแบบหนังบู๊หรือว่า comedy ก็ได้ก็ก็ลองดูค่ะแอนแอนไม่อยากเลือกอยากลองอะไรใหม่ๆที่แอนไม่เคยลองมาก่อน
แต่อย่างผู้จัดหลายคนอาจจะยังไม่อยากจะไม่กล้าทาบทามแอนอันนี้เปิดเปิดได้เลยเปิดโอกาสให้ผู้จัดเข้ามาได้เลยเนาะ
ได้เลยค่ะถ้าใครอยากใช้แอนไปไปเล่นละครหรือเล่นซีรีส์หรือเล่นหนังแอนเพียบพร้อมค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ